สวัสดีค่ะ เพื่อนๆก็กลับมาพบกับเราทีมงาน MotoRival กันอีกเช่นเคย ในวันนี้นะคะทางจาก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการสองล้อที่น่าแปลกใจไม่ค่อยคุ้นกันสักเท่าไหร่นะคะในประเทศไทยเรา เพราะว่าจริงๆแล้วข่าวนี้นั้นก็ถือว่าไม่ได้แปลกใหม่ แล้วก็เกิดขึ้นมานานแล้วเหมือนกันสำหรับ Yamaha Vino รถออโตเมติก ห้าสิบ ซีซี ที่ได้นำเครื่องยนต์จากค่ายคู่แข่งเอามาใช้ ใช่ค่ะนั่นก็คือค่าย Honda นั่นเอง ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าทำไมถึงไม่ค่อยน่าแปลกใจสักเท่าไหร่นัก และเป็นข่าวที่เกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็เพราะว่า Yamaha Vino นั้นจะวางจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ถือว่าขนาดความจุ ห้าสิบ ซีซี นี้ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ในประเทศญี่ปุ่นอยู่ แต่ในขณะเดียวกันทางฝั่ง Yamaha ญี่ปุ่นก็ไม่ได้มีเครื่องยนต์ขนาด ห้าสิบ ซีซี สำหรับรถออโตเมติกนี้ และก็เพื่อให้ทุนนั้นบานปลาย ดังนั้นทาง Yamaha จึงตัดสินใจจับมือกับ Honda เพื่อนำเครื่องยนต์ขนาด ห้าสิบ ซีซี ของค่ายปีกนก มาใช้กับรถ Yamaha Vino แล้ววางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง แต่จริงๆแล้วในวงการยานยนต์หรือค่ายรถเนี่ยจะผลิตโมเดลหนึ่งแล้วจะใช้เครื่องยนต์ของอีกค่ายหนึ่งนั้นก็ถือว่าไม่แปลกแล้วก็ปกติมากๆเลยค่ะ เพราะว่าค่ายสองล้อค่ายหนึ่งก็เคยนำเครื่องยนต์ของอีกค่ายหนึ่งมาผลิตวางจำหน่ายในประเทศไทยมาแล้ว อย่างเช่น จี พี เอ็กซ์ Drone ก็ใช้เครื่องยนต์ของซิมเข้ามานั่นเอง รวมไปถึงวงการสี่ล้อก็เช่นกันนะคะ ก็เคยมีค่ายรถกระบะค่ายหนึ่งให้ทางค่ายคู่แข่งนั้นผลิตให้ แต่สำหรับประเทศไทยเรานะคะ ในวงการสองล้อนั้น เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะตกใจแปลกใจอยู่บ้าง เพราะว่าทางค่าย Yamaha และ Honda เขาเป็นคู่แข่งทางการตลาดที่ดูเดือดกันอย่างมากในประเทศไทยเราด้วย ดังนั้นข่าวนี้ก็อาจจะทำให้แปลกใจแล้วก็สงสัยกันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งทางเราก็ได้อธิบายตามข้างต้นไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นถ้าหากเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดต หรือในอนาคตมีข่าวดีอะไรยังไง หรือจะมีการโคกันระหว่างค่ายใดหรือไม่นั้น ก็อย่าลืมติดตามเราทีม MotoRival กันด้วยนะคะ สามารถติดตามได้ทั้งในแฟนเพจ Facebook MotoRival ซึ่งกดไลค์เป็นแฟนเพจและกดเป็น Favorite ด้วยนะคะ และที่สำคัญเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารอัปเดตใหม่ๆทาง Channel นี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel MotoRival และในวันนี้ทางเราทีมงาน MotoRival ก็ต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ